สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงฤกษ์ดีในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2567 ค่ะ ช่วงวันเวลาที่เหมาะกับการทำการมงคลค่ะ วันใดเป็นวันอธิบดีเป็นวันธงชัย ฤกษ์ยามเวลาไหนที่จะเหมาะกับการเปิดกิจการห้างร้านหรือขึ้นบ้านใหม่ ก็สามารถที่จะรับฟังได้ในคลิปนี้ ซึ่งเราจะอ้างอิงตามตำราของโหราศาสตร์ไทย คัดสรรในช่วงวันและเวลาที่เหมาะสมกับการทำการมงคล วันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรง ฤกษ์บน พระจันทร์เสวยสมโนฤกษ์ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 7:30 นาที และโคจรเสวยทลิตโทฤกษ์ตั้งแต่เวลา 7:31 นาทีถึง 24 นาฬิกา ฤกษ์ล่างวันลอย กาลโยกวันธงชัย ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยม ฤกษ์ล่างเป็นวันลอย ทำการมงคลใดๆ ก็จะสะดวกราบรื่นไม่มีอะไรติดขัด กาลโยกก็เป็นวันธงชัย วันแห่งชัยชนะ ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ แต่จะให้เกิดผลดีเยี่ยมควรดำเนินการในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 7:30 นาที เป็นสมโนฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะกับงานมงคลที่เกี่ยวข้องกับศาสนา การวางศิลาฤกษ์ โบสถ์ วิหาร กุฏิพระสงฆ์ พุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆ เปิดสำนักวิปัสสนา สำหรับช่วงเวลา 7:31 นาทีถึง 24 นาฬิกา เป็นทริโทฤกษ์ เหมาะกับการสู่ขอมั่นหมายขอความช่วยเหลือวิ่งเต้นทำเอกสาร หรือเจรจาผ่อนผันประนอมหนี้ ฤกษ์วันนี้ไม่เหมาะแก่ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน วันพฤหัสที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ขึ้น 7 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรง ฤกษ์บน พระจันทร์เสวย มหัทธโนฤกษ์ ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 8:18 นาที และโคจรเสวยโจโลฤกษ์ตั้งแต่เวลา 8:19 นาทีถึง 24 นาฬิกา ฤกษ์ล่าง วันมหาสิทธิโชค ฟู ดิถีเลียงหมอน กาลโยค วันอธิบดี ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยม ฤกษ์ล่างเป็นวันมหาสิทธิโชค ความสำเร็จสมปรารถนาอย่างยิ่งใหญ่ วันฟู ทำการมงคลใดๆ ก็จะเจริญรุ่งเรือง วันดิถีเลียงหมอน คู่สมรสจะอยู่กินกันจนแก่เฒ่า และกาลโยคเป็นวันอธิบดี วันแห่งความเป็นใหญ่ ดังนั้น วันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ แต่จะให้เกิดผลดีเยี่ยม ควรดำเนินการในช่วงเวลาเที่ยงคืน1นาทีถึง 8:18 น.เป็นมหัทธโนฤกษ์ เหมาะแก่การเปิดกิจการร้านค้า ห้างร้านบริษัท การมั่นหมายสู่ขอแต่งงาน ปลูกบ้านใหม่ วางศิลาฤกษ์ ลงเสาเอก สำหรับในช่วงเวลา 8:19 น.ถึง 24 น.เป็นโจโลฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะแก่การปราบปราม จู่โจม ปล้นสะดม การยื้อแย่ง การช่วงชิง การได้ลาภแบบโจร ฤกษ์วันนี้ไม่เหมาะแก่ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน วันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ขึ้น 10 ค่ำ เดือน 12 ปีมะโรง ฤกษ์บน พระจันทร์เสวยเทสาตรีฤกษ์ ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน1นาทีถึง 6:18 น.และโคจรเสวยเทวีฤกษ์ ตั้งแต่เวลา 6:19 น.ถึง 24 น.ฤกษ์ล่าง วันดิถีเลียงหมอน ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยม ฤกษ์ล่างเป็นวันดิถีเลียงหมอน คู่สมรสจะอยู่กินกันจนแก่เฒ่า ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ แต่จะให้ได้ผลดีเยี่ยม ควรดำเนินการในช่วงเวลาหลังเที่ยงคืน1นาทีถึง 6:18 น.เป็นเทสาตรีฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะกับงานที่มีความสนุกสนาน งานบันเทิงเริงรมย์ การเปิดบ่อนการพนัน ร้านจำหน่ายสุรา สถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน ในช่วงเวลา 6:19 น.ถึง 24 น.เป็นเทวีฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะกับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับสตรี เปิดร้านเสริมสวย เปิดสถาบันเสริมความงาม หรือเปิดธุรกิจเกี่ยวข้องกับเครื่องประดับ การมั่นหมายสู่ขอแต่งงาน หรือการเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ฤกษ์วันนี้ไม่เหมาะแก่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ วันพุธที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ขึ้น 13 ค่ำ เดือน 12 ปีมะโรง ฤกษ์บน พระจันทร์เสวยราชาฤกษ์ ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 1:54 นาที และโคจรเสวยสมโนฤกษ์ ตั้งแต่เวลา 1:55 นาทีถึง 24 นาฬิกา ฤกษ์ล่างวันดิถีเรียงหมอน ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยม ฤกษ์ล่างเป็นวันดิถีเรียงหมอน คู่สมรสจะอยู่กินกันจนแก่เฒ่า ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ แต่จะให้ได้ผลดีเยี่ยม ควรดำเนินการในช่วงเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 1:54 นาที เป็นราชาฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะแก่การเข้าหาผู้ใหญ่จะได้รับความช่วยเหลือและสนับสนุน เหมาะแก่การตั้งศาลเทพารักษ์ สำหรับในช่วงเวลา 1:55 นาทีถึง 24 นาฬิกา เป็นสมโนฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะแก่การทำพิธีมงคลทางศาสนา ตั้งศาลพระภูมิ เททองหล่อพระพุทธรูป ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ฤกษ์วันนี้ไม่เหมาะแก่ผู้ที่เกิดวันเสาร์ วันพฤหัสที่ 14 พฤศจิกายน 2567 ขึ้น 14 ค่ำ เดือน 12 ปีมะโรง ฤกษ์บน พระจันทร์เสวยทริโทฤกษ์ ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 24 นาฬิกา ฤกษ์ล่างวันฟู กาลโยกวันอธิบดี ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยม ฤกษ์ล่างเป็นวันฟู ทำการมงคลใดๆก็จะเจริญรุ่งเรือง และกาลโยกก็เป็นวันอธิบดี วันแห่งความเป็นใหญ่ ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ แต่จะให้ได้ผลดีเยี่ยม ควรดำเนินการในช่วงเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 24 นาฬิกา เป็นทริโทฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะแก่การสู่ขอมั่นหมายขอความช่วยเหลือ ประนีประนอมยอมความ การติดต่อเจรจา ฤกษ์วันนี้ไม่เหมาะแก่ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรง ฤกษ์บน พระจันทร์เสวยมหัทธโนฤกษ์ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 22:42 นาที และโคจรเสวยโจโลฤกษ์ตั้งแต่เวลา 22:43 นาทีถึง 24 นาฬิกา ฤกษ์ล่างวันปลอด ฤกษ์วันนี้ฤกษ์ล่างเป็นวันปลอด ปลอดทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ แต่จะให้เกิดผลดีเยี่ยม ควรดำเนินการในช่วงเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 22:42 นาที เป็นมหัทธโนฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะแก่การเปิดกิจการร้านค้า ห้างร้านบริษัท การมั่นหมายสู่ขอปลูกบ้านใหม่ลงเสาเอก หรือแต่งงานวางศิลาฤกษ์ สำหรับในช่วงเวลา 22:43 นาทีถึง 24 นาฬิกา เป็นโจโลฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะแก่การปราบปรามโจรผู้ร้าย ปล้นสะดม การยื้อแย่ง การช่วงชิง การได้ลาภแบบโจร ฤกษ์วันนี้ไม่เหมาะแก่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ วันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 2567 แรม 11 ค่ำ เดือน 12 ปีมะโรง ฤกษ์บน พระจันทร์เสวยโจโลฤกษ์ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 2:42 นาที และโคจรเสวยภูมิปโลฤกษ์ตั้งแต่เวลา 2:43 นาทีถึง 24 นาฬิกา ฤกษ์ล่าง วันชัยโชค ลอย กาลโยก วันธงชัย ฤกษ์วันนี้ดีเยี่ยม ฤกษ์ล่างเป็นวันชัยโชค จะได้โชคที่ดี จะแข่งขันอะไรก็จะชนะ เป็นวันลอย ทำการมงคลใดๆก็จะสะดวกราบรื่น ไม่มีอะไรติดขัด กาลโยกเป็นวันธงชัย วันแห่งชัยชนะ ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ แต่จะให้เกิดผลดีเยี่ยม ควรดำเนินการในช่วงเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 2:42 นาที เป็นโจโลฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะกับงานที่ได้ดีแบบโจร การแย่งชิง การฉวยโอกาส งานที่เสี่ยง การจู่โจม การเจรจาขั้นแตกหัก การเดินทางไกล สำหรับในช่วงเวลา 2:43 น.ถึง 24 นาฬิกา เป็นภูมิปโลฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะแก่การแบ่งทรัพย์สินมรดก หรือทำพิธีทางไสยศาสตร์ ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ฤกษ์วันนี้ไม่เหมาะแก่ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน วันพุธที่ 27 พฤศจิกายน 2567 แรม 12 ค่ำ เดือน 12 ปีมะโรง ฤกษ์บน พระจันทร์เสวยภูมิปโลฤกษ์ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 5:06 น.และโคจรเสวยเทสาตรีฤกษ์ตั้งแต่เวลา 5:07 น.ถึง 24 นาฬิกา ฤกษ์ล่างวันปลอด ฤกษ์วันนี้ฤกษ์ล่างเป็นวันปลอด คือปลอดทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นวันนี้จึงสามารถประกอบการมงคลต่างๆได้ แต่จะให้เกิดผลดีเยี่ยม ควรดำเนินการในช่วงเวลาเที่ยงคืน 1 นาทีถึง 5:06 น.เป็นภูมิปโลฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะแก่การแบ่งมรดกทรัพย์สิน ทำพิธีทางไสยเวท สำหรับในช่วงเวลา 5:07 น.ถึง 24 นาฬิกา เป็นเทสาตรีฤกษ์ ฤกษ์นี้เหมาะกับงานกลางคืน เปิดผับ เปิดบาร์ เปิดร้านจำหน่ายสุรา เปิดสถานเริงรมย์ หรือเปิดกิจการที่มีคนพลุกพล่าน เปิดบ่อนการพนัน ฤกษ์วันนี้ไม่เหมาะแก่ผู้ที่เกิดวันเสาร์